ชายบันไดสแตนเลสของร้านเรามีกี่ประเภทไปดูกันครับ โดยข้อแรกนะครับจะเกี่ยวกับประเภทของรถ ผมจะยกตัวอย่างนะครับของ D-Max นะครับปี สองพันยี่สิบ ตัวแรกจะเป็นตัวตอนยาวหรือว่า สอง ประตูนะครับ ซึ่ง หนึ่ง ชุดจะได้แบบนี้นะครับ สอง ชิ้นไปติดตั้งนะครับ ซ้ายขวา ตัวต่อมานะครับจะเป็นตัว สี่ ประตูครับผม ซึ่ง สี่ ประตูนะครับเราจะได้กลับบันไดไปทั้งหมด สี่ ชิ้น ตัวเล็กนี่จะแปะข้างหลังนะครับ สอง ชิ้น แล้วก็ตัวยาวแปะด้านหน้านะครับอีก สอง ชิ้นนะครับรวมเป็น สี่ ชิ้น และตัวสุดท้ายนะครับตัว Open Cab ตัวนี้ร้านเราเคยขายแต่เราไม่ได้ส่งแล้วนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ <laughs> ยาวมากนี่ เห็นไหมครับเคยส่งอยู่พักหนึ่งนะครับ ส่ง สิบ ชิ้นโดนตีกลับ แปด ชิ้นนะครับ และนี่ก็คือตัวที่ลูกค้าส่งกลับมาจริงๆนะครับ มันงออย่างนี้เลยครับ ซึ่งไม่ต้องแกะก็รู้นะครับว่าเนี่ยมันหักอยู่แล้วครับ ก็เลยต้องยกเลิกตัวนี้ไปนะ ส่วนใครที่อยากได้จริงๆ ลองทักหลังไมค์มานะครับ พวกตัว Open Cab นี่เรามีเกือบทุกรุ่น อาจจะเป็นการส่งแมสอะไรแทนนะครับ และอย่างที่สองนะครับก็คือขอบเล็กขอบใหญ่ ซึ่งจะมีเฉพาะบางรุ่นนะ อย่างที่ผมยกตัวอย่างเนี่ย ทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ ก็คือ Civic ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้เราจะเรียกว่าขอบใหญ่นะครับ ซึ่งข้อดีของตัวขอบใหญ่จะมีโค้งอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันจะปิดมุมของตัวชายบันไดได้อย่างดี ส่วนตัวขอบเล็กจะเป็นแผ่นเรียบๆ ซึ่งมันจะแปะไว้บนชายบันได การติดตั้งก็เหมือนกันครับ แต่อาจจะครอบคลุมต่างกันนะครับ ซึ่งราคาก็ต่างกันนะ ส่วนคลิปหน้านะครับมาดูกันว่าสแตนเลสเกรด A กับ B ต่างกันยังไง ส่วนสินค้าผมปักร้านไว้แล้วนะครับ เข้าไปดูกันได้เลย